อ่าการทำให้นกหายแหนะครับผมมันก็มีร้อยแปดวิธีนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะวันนี้มา เอาเทคนิครวมเทคนิคนะครับผมที่ว่าจะทำให้นกอ่าหายแห ไม่ดิ้นนะครับผมพูดง่ายๆก็คือทำให้นกคุ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็วิธีที่จะใช้แบบแบบเดิมเราไม่ใช้นะครับผมแบบ แขวนต่ำอะไรแบบนี้ basic basic ไม่เลยนะวันคลิปนี้ข้ามเลยนะแขวนต่ำเดินผ่านจุดที่คนมาเยอะๆ จุดคนพลุกพล่าน อันนี้ก็เคยบอกไปหลายคลิปแล้วนะอันนี้ไม่เอาเลยนะแล้วก็ล้วงมือเข้าไปใส่มะละกออะไรบ่อยๆ อันนี้ก็ทำให้คุ้นนะแต่ว่ามัน basic แล้วนะครับผมเราจะไม่ใช้นะวันนี้เราจะยิงตรงแต่ อ่าอันที่ เด็ดๆเลยนะครับผมอันที่มีแบบใช้แล้วส่วนมากจะได้ผลเลยนะส่วนมากจากนกมาเหนกมา พูดดิ้นนะคงจะเตะนะครับผมแหแบบอยู่ไม่ติดนะครับผมอ่าเราก็จะมาทำยังไงให้นก กลับมาเชื่องได้นะอันนี้ประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับผมที่คิดแล้วว่าวิธีที่ทำให้แหดีที่สุด มันมีอยู่หนึ่งวิธีนะวิธีนี้นะครับผมเป็นวิธีที่ผมว่า ชัดเจนที่สุดนะอยู่ในอีกหนึ่งกระบวนการที่ชัดเจนนะครับผมอ่าแต่ว่านะครับผม ขึ้นอยู่กับตัวนกด้วยเราจะต้องเลือกตัวนกที่เป็นยังไงก็ มาลองฟังดูนะครับผมว่าผมปรับปรับจาก นกที่มาแบบดิ้นแห่จัดๆอะครับผมให้มันมาเชื่องได้มันต้องขนาดไหนนะครับผมมาฟังในคลิปนี้นะ วิธีแรกนะครับผมเป็นการทรมานมันนิดนึงนะครับผมเนื่องจากอดอาหารนะครับผม อดอาหารเช้าเย็น แล้วก็ตอนค่ำให้กินนิดนึง วันต่อไปอดอาหารเช้าเย็นแล้วหัวค่ำวันต่อไปให้กินอีกนิดนึงนะครับผมนิดเดียวนะ ทีนี้นะครับผมวันที่สามวันที่สี่เราทำแบบนี้ใช่ไหม วันที่สามวันที่สี่มันจะหิวจัดนะครับผมอ่า ทีนี้เราจะเริ่มป้อนด้วย อ่าพูดง่ายๆนะเราจะป้อนด้วยมือล่อแบบไกลๆหรือว่าเอาหนอนนกนะเอาหนอนนกยั่วนะครับผมหนอนนก อ่าพูดง่ายๆนะล่อนะครับผมล่อล่อล่อถึงถ้ามันไม่กินนะเดี๋ยวเราก็โยนให้แต่ว่าเราต้องทำให้มันอยากเข้ามาใกล้ที่สุดก่อนนะครับผม อ่า วิธีนี้นะครับผมเราต้องคัดนกมาตั้งแต่แรกก็คือดูตัวที่มันตากะนะมันหิวเยอะๆมันหิวนะเราต้องสังเกตนะครับผมอ่าถ้าเราได้นิสัยนกที่ดีนะ ตัวไหนตะกะดีๆนะครับผมฝึกไม่ยากเลยนะจากแก่ปลานะให้กลับมาเชื่องง่ายนิดเดียวนั่นเองนะครับผมอ่าวิธีแรกนะเราก็คือ ให้เราทำเหมือนที่ผมบอกเลยหนึ่ง สอง สามวันที่สี่นะครับผมทีนี้นกมันจะเริ่มหิวนะเจอหนอนเข้าไปยุกยิกยุกยิกยุกยิกเข้ามากินในมือนั่นเองนะครับผมถึงจะเป็นการทรมานนิดนึงแต่เป็นวิธีที่ผมคิดว่าได้ผลที่สุดในการทำให้นกคุ้น อีกหนึ่งวิธีนะครับผมอ่าวิธีนี้นะเป็นอีกหนึ่งนะที่ผมคิดว่าได้ผลสุดๆกว่าหลายวิธีนะครับผม อ่าจากเกปาดิ้นดิ้นแบบ โอ้โหแบบเหนื่อยอ่ะเหนื่อยอ่ะเจอวิธีนี้เข้าไปนะครับผมแบบอดอาหารเลยกินกลับมาเชื่องอย่างแมวอย่างหมานั่นเองนะครับผมอ่า แล้วก็มาต่อนะครับผมอันแรกเราก็ใช้แบบวิธีอดอาหารไปแล้วใช่ไหม จนนกกลับมาคุ้นกลับมาเชื่องหายแหนั่นเองนะ อ่า สองนะครับผมทำให้นกหายแหนะ วิธีนี้เราจะใช้ความสัมพันธ์นะครับผม ความสัมพันธ์ที่มีกับนกเราจะหยอกล้อก็เข้าใกล้ทีละนิดทีละนิดให้เพื่อนๆจำไว้นะการเข้าเราอย่าเข้าแรงนะครับผมถ้าเราเข้าแรงนกมันดิ้นนกมันแหนกมันจำนะครับผม พอเราเข้าบ่อยๆนะครับผมเราไปเล่นเราไปเชียร์แล้วให้อาหารเราไปเล่นเราไปเชียร์แล้วให้อาหารนกมันจะฝึกนะครับผมมันอาจจะดิ้นช่วงแรกๆนะครับผมให้เราฝึกใจนะครับผม ใจเราจะต้องดีกว่านะ อ่าแต่ถ้าเพื่อนๆทำให้มันตกใจแล้วยาวนะครับผมการเข้าหาระยะรัก อ่าระยะห่าง รักษาไว้นะครับผมไว้ใจเมื่อไหร่ค่อยขยับไปทีนิดทีละนิดทีละนิดจนกว่า นกจะไว้ใจและหาตั๊กแตนหาหนอนหาอะไร มาให้รางวัลเมื่อมันดีใจเมื่อมันร้องเมื่อมันเล่นนะครับผมนี่ก็เป็นการฝึก อีกวิธีหนึ่งนะครับผมให้นกเชื่องนะ ให้นกกลับมาคุ้นให้นกไม่แห่เกินไปนะไม่ใช่ยิ้วทีหนึ่งนกแห่กรงแทบแตกนะครับผมมันก็ อายคนเหมือนกันนะถามว่าอายคนไหมมันก็อายคนนะ นกบ้าอะไรบินกรงแทบแตกนะครับผม อ่าอันนี้ก็ลองเอาไป ปราบกันดูนะครับผมเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆที่ว่า ยิ้วนกใหม่กันแล้วกันนะครับผมเพราะส่วนมากแห่แน่นอนรวบรวมวิธีมาให้นะไม่ว่าจะของผมหรือจากทีมงานข้างหลังก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมอ่าก็ลองนำไปใช้กันดูนะนี่ก็บอกไป สองวิธีแล้วนั่นเองนะครับผมเป็นวิธีที่ได้ผลมากๆนะครับผมผมเคยทำคลิปนกแห่ไปแล้วนะแต่สองวิธีนี้เอาเป็นว่าเป็นวิธีที่ชัวร์และได้ผลคัดมาให้นะครับผมวันนี้คัดมาให้ให้เพื่อนๆได้ไป ทดลองกันอ่าพูดง่ายๆนะครับผมบอกไปแล้วหนึ่งคลิปแต่ว่า คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ว่าเจาะลึกเข้าไปอีกสรุปอ่าเทคนิคที่ว่าได้ผลยิ่งขึ้นยิ่งกว่าไปนะครับผมอ่าเอามาฝากนะ แล้วก็วิธีที่สามเป็นวิธีที่ได้ผลมากๆสุดๆเหมือนกันนะครับผมก็เป็นวิธีที่ว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะขายของตามตลาดนัด หรือว่าไปทำงานตามหน้าไซต์งานต่างๆ เพื่อนๆมันจะเอามันไปด้วยไปเที่ยวก็ไปด้วยมันจะได้ เปลี่ยนแปลงอ่าเปลี่ยนแปลงสภาพสิ่งแวดล้อมไปเรื่อยๆมันจะได้คุ้นชินมันจะได้จำว่าวันนี้จะต้องเปลี่ยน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 และนกจะไม่จำเจนะ นกพวกนี้จะคุ้นง่ายนะ เพื่อนๆลองคิดดูนะบางคนเขาไปขายไก่ทอดตามงานวัดตามงานตลาดนัดอะไรแบบนี้นะเขาจะพาไปเลยแล้วเขาจะไว้หลังร้านนะครับผม พอเขาไว้หลังร้านนกพวกนี้มันได้เที่ยวนะมันรู้งานแป๊บเดียวคุ้นแป๊บเดียวนิ่งนะครับผมยิ่งไปขายหลายๆที่ติดหลังร้านไว้แขวนไว้หลังร้านหลังร้านหลังร้านพาไปตลอดนกพวกนี้จะเก่งเร็วแล้วครับ อ่า และจะคุ้นเร็วไม่เชื่อเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ มันจะมีพ่อค้าแม่ค้าบางคนที่เล่นนกนะครับผมเขาจะมีนกอยู่หลังบ้านอ่าเขาจะเป็นมากนะไม่ว่าไปขายไหนเขาจะพกไปด้วยตลอด นั่นก็เป็นวิธีการที่ดีและเด็ดที่ผมสรุปมาให้วันนี้อยู่ในสามวิธีนะครับผมอ่าอันนี้ก็เด็ดนะครับผมเนื่องจาก ตลาดนัดก็เขาขายอาทิตย์หนึ่งเกือบทุกวันนะครับผมห้าหกวันนะ นกได้เปลี่ยนบรรยากาศทุกวันเลยนะครับผม ยิ่งวันไหนสลับมาลง ล็อกตารางเดิมวันที่มาแล้วนะ นั่นไง ประสบการณ์ตรงนี้นะที่อยากให้ได้รับ อ่าเมื่อนกมันเคยมาที่ที่มันมาแล้ว มันจะยิ่งคึกมันจะยิ่งโหดนะเพราะว่ามันจะจำได้นะครับผมว่าสถานที่สถานที่นี้มันเคยมานะครับผมสิ่งแวดล้อมรอบข้างบริเวณรอบข้าง คือมันเคยมาเปรียบเสมือนสนามเหมือนกัน ถ้าสนามนี้มันเคยไปแล้วเมื่อไหร่ รอบต่อไปบันเทิงเมื่อนั้นนะครับผมอ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นการฝึกนะครับผมวิธีทำให้นก ใจมาแข็งแล้วก็มันจะคุ้นเนี่ยพอมันพ่วงพวกนี้มาหมดนะ นกมันก็จะคุ้นมันก็จะหายเห อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามีข้อมูลอะไรมา ให้เพื่อนๆได้ฟังก็ฝากกดติดตามไว้นะครับผมเพื่อรับชมคลิปประมาณแนวนี้นะครับผมสวัสดีครับ